Welcome back to my channel BIKER INSPIRE วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับปืนลมที่หลายคนพูดถึงกันบ่อยมาก ความคุ้มค่าความแรงและงานประกอบที่โดดเด่นนั่นก็คือ Crosman Vantage รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสปริงเกอร์ที่โดดเด่นที่สุดในงบประหยัด และยังเหมาะกับผู้ใช้งานทุกระดับ ทั้งมือใหม่และสายยิงจริงจัง เริ่มจากภายนอกกันก่อน Crosman Vantage มาพร้อมดีไซน์สไตล์ล่าสัตว์แบบคลาสสิก ตัวด้ามทำจากไม้แข็งคุณภาพดีผิวสัมผัสลื่นสบายมือดูแข็งแรงและให้feeling ระดับโปร ปืนมีน้ำหนักกำลังดีทำให้เวลายกประทับไหล่มีความนิ่งมากขึ้น ลำกล้องยาวช่วยให้เล็งง่ายขึ้น และยังมาพร้อมศูนย์หน้าแบบไฟเบอร์ออปติกที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำเวลายิงในที่แสงน้อย ถือว่าเป็นการออกแบบภายนอกที่ทำให้ปืนดูแพงและดูมืออาชีพสุดๆ ในส่วนของภายใน Crosman Vantage ใช้ระบบสปริงแบบ break barrel ที่ขึ้นลำง่ายแข็งแรงและซ่อมบำรุงไม่ยุ่งยากตัวไกแบบปรับได้ทำให้การยิงควบคุมง่ายขึ้น การออกแบบกลไกภายในของ Crosman ถือว่าแน่นและทนมากเหมาะสำหรับการใช้งานยาวๆ โดยไม่ต้องดูแลหนักรุ่นนี้ยังรองรับฐานติดกล้องเล็งทำให้ผู้ใช้สามารถอัปเกรดความแม่นยำได้ตามต้องการ มาดูเรื่องประสิทธิภาพกันบ้าง Crosman Vantage สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ หนึ่งพัน เอฟ พี เอส เวลายิงให้ความรู้สึกแรงมีrecoil เล็กน้อยตามสไตล์สปริงเกอร์ แต่ยังควบคุมได้ดีเสียงยิงไม่ดังจนเกินไปเหมาะสำหรับการฝึกซ้อมยิงเป้า หรือใช้งานทั่วไปความแม่นถือว่าโดดเด่นมาก โดยเฉพาะเมื่อใช้กระสุนคุณภาพดี การคุมกลุ่มทำได้ดีในระยะกลางถึงไกลทำให้หลายคนยกให้เป็นปืนลมคุ้มค่าที่สุดในงบประมาณนี้ สรุปแล้ว Crosman Vantage คือปืนลมที่ให้ความแรงความแม่นและงานประกอบที่ยอดเยี่ยมเกินราคา หากคุณมองหาปืนลมที่ไว้ใจได้ใช้ได้ทั้งซ้อมทั้งล่าสัตว์เบาๆ และต้องการดีไซน์สวยคลาสสิกนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง BIKER INSPIRE แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ